ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟ้าห่วน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟ้าห่วน ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการจำนวนทั้งสิ้น ห้า หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ สอง บ้านเหล่าเลิง หมู่ สาม บ้านนาดี หมู่ หก และหมู่ เก้า บ้านฟ้าห่วน หมู่ เจ็ด บ้านนาอุดม จำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด คน ครูผู้ดูแลเด็กจำนวน ห้า คน เฉลี่ยนักเรียนจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ต่อผู้ดูแลเด็กจำนวน หนึ่ง คน นางสาวนิตยาบุญใส หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟ้าห่วน นางสาวสมจิตเข้าแคน ครูผู้ดูแลเด็ก นางลำไยพยาการ ผู้ดูแลเด็ก นางบังออนทองชุม ผู้ดูแลเด็ก นางสาวสิริยากรรัตนศรี ผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟ้าห่วน ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยใช้สถานที่วัดบ้านฟ้าห่วนเป็นที่ตั้ง ซึ่งกรมพัฒนาชุมชนอำเภอลืออำนาจเป็นผู้จัดตั้ง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับจัดสรรงบประมาณก่อสร้างอาคารที่ทำการแบบถาวรจากจังหวัดอำนาจเจริญ ข้างสถานีอนามัยฟ้าห่วนทางด้านทิศเหนือ ซึ่งเป็นที่ก่อตั้งในปัจจุบัน และได้ขยายเขตบริการไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น โดยผู้ปกครองมารับและส่งบุตรหลานเองด้วยความสมัครใจ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กรมพัฒนาชุมชนอำเภอลืออำนาจ ได้ถ่ายโอนให้องค์การบริหารส่วนตำบลไร่ขี ไปดำเนินการ และเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องงบประมาณต่างๆ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนบ้านฟ้าห่วน ไม่รับอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสอง ได้มอบหมายให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟ้าห่วน ไปดำเนินการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย เพราะทางโรงเรียนเห็นความสำคัญว่าทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟ้าห่วน มีความพร้อมด้านบุคลากร ทั้งยังมีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ในด้านการอบรมเลี้ยงดูเด็ก จนถึงปัจจุบันมีผู้ดูแลเด็กจำนวนทั้งสิ้น ห้า คน ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ขีได้มีการปรับปรุงพัฒนาอยู่เสมอ เพื่อให้ได้มาตรฐานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ระดับดีมาก โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์ของเรา เล่นปนเรียน ขยันเขียน ขยันอ่าน ผ่านประสบการณ์ดี มีความรอบรู้ มุ่งสู่ความเจริญ ด้านการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก เด็กทุกคนได้รับการประเมินพัฒนาการตามเกณฑ์อายุ โดยผู้ดูแลเด็กทุกหกเดือน เด็กทุกคนมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย มีอุปกรณ์ของเล่นส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่เพียงพอ มีหนังสือนิทานสำหรับเด็กไว้ให้ผู้ปกครองและเด็กที่สนใจศึกษาหาความรู้ ผู้ดูแลเด็กเล่านิทานให้เด็กฟังทุกวัน ครูและผู้ปกครองมีการเรียนรู้ร่วมกันอยู่เป็นประจำ มีการฝึกเด็กให้ออกกำลังกาย จัดกิจกรรมในภาคสนามทุกวัน จึงทำให้เด็กในศูนย์ของเรามีร่างกายที่แข็งแรง มีพัฒนาการที่สมวัย มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สดใส และร่าเริง ด้านการบริการอาหารสะอาดและปลอดภัย มีห้องครัวแยกเป็นสัดส่วน สถานที่ปรุงประกอบอาหารสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีเครื่องกรองน้ำที่ได้มาตรฐานน้ำดื่มสะอาด อุปกรณ์และภาชนะใส่อาหารมีความสะอาดปลอดภัย ผู้ประกอบอาหารสุขภาพดี แต่งกายสะอาด สุขภาพอนามัยสมบูรณ์ แข็งแรง ด้านการส่งเสริมสุขภาพ มีการตรวจสุขภาพนักเรียนทุกวัน ตรวจสุขภาพฟันอย่างสม่ำเสมอ โดยครูและเจ้าหน้าที่ทันตสุขภาพ เด็กทุกคนได้แปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อ มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และแปลผลประจำทุกสามเดือน ส่งต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในรายที่พบปัญหา ด้านโภชนาการ ทางศูนย์ของเราได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก มีการจัดอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ รับประทานอาหารเสริม ดื่มนมจืดทุกวัน ด้านสิ่งแวดล้อมสะอาด ปลอดภัย อาคารสถานที่มีความมั่นคงแข็งแรง มีรั้วรอบขอบชิด ภายในอาคารมีแสงสว่าง และการระบายอากาศที่เพียงพอ มีการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้สะอาด พื้นที่ใช้สอย สนามเด็กเล่น แยกเป็นสัดส่วน ปลอดภัยสำหรับเด็ก ห้องน้ำ สถานที่แปรงฟัน สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีมุ้งลวด ป้องกันแมลง และพาหะนำโรค ด้านความปลอดภัย มีอุปกรณ์ถังดับเพลิง พร้อมใช้งาน ตรวจสอบความพร้อมอยู่สม่ำเสมอ ด้านบุคลากร ทางศูนย์ของเราได้ยึดเด็กผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จัดแผนการเรียนการสอนให้สอดคล้องตามหลักสูตร มีสื่อการเรียนการสอนที่เพียงพอ ครูได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพดี ได้รับการฝึกอบรม ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และนำความรู้ที่ได้ นำกลับมาปรับปรุง พัฒนาศูนย์ ให้มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง และชุมชนตลอดมา ด้านการมีส่วนร่วมของชุมชนและท้องถิ่น มีคณะกรรมการบริหารศูนย์ มีการประชุมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีการจัดกิจกรรมร่วมกันอยู่เป็นประจำ เช่น การจัดงานวันเด็กแห่งชาติ งานกีฬาประจำปี และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จากผลการปฏิบัติงาน ด้วยความมุ่งมั่น โดยความร่วมมือของชุมชน จึงทำให้ศูนย์ของเราได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมาย ดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับจังหวัด ในการประกวดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอำเภอ จากกรมพัฒนาชุมชน ในการประกวดกิจกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด จากกรมพัฒนาชุมชน การประกวดกิจกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากกรมอนามัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เป็นศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ดีเด่นระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเขต สิบเอ็ด และเขต สิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ ระดับอำเภอลืออำนาจ จากสาธารณสุขอำเภอลืออำนาจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐาน ศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ระดับดี จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นางสมจิตเขาแคน ได้รับรางวัลผู้ดูแลเด็กดีเด่น ระดับอำเภอ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่น จังหวัดอำนาจเจริญ ประเภท ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ผ่านเกณฑ์การประเมินศูนย์เด็กเล็กปลอดโรคของกรมควบคุมโรค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางสาวนิตยาบุญใส ได้รับรางวัลผู้ดูแลเด็กดีเด่นระดับอำเภอ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สุดท้ายนี้ รางวัลและความสำเร็จ และการดำเนินการที่ผ่านมาจะสำเร็จมิได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลไร่ขี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฟ้าห่วน ตลอดจนผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ ผู้ปกครอง และชาวบ้านที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ดีเสมอมา จึงขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้